พี่น้องมันคืออะไรเนี่ยอยู่ต้นยางตึ๊ด ตัวไต่กระดึบกระดึบสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัวเจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัวสิบสิบเอ็ด สิบสอง โอ้โหข้างบนก็มีสิบสามสิบสี่ อู้พี่น้อง ปูนสูงก็มี ปูน โอ้โหน่าจะยี่สิบตัวได้ ไป หน้าขนลุก เจ้ย ดูดิ เฮ้ย ซูมเข้าไป ขน เว้ย หมามุ้ย มันอยู่ต้นยาง